2 ขั้นตอนถ่ายคลิปบน iPhone ให้ดู Cinematic ที่หลายคนยังไม่รู้ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เมื่อปีที่แล้วครับผมลงคลิปนี้ไป แล้วคนถามว่าพี่ใช้กล้องอะไรถ่ายอ่ะ ผมไม่ได้ใช้กล้องครับ ผมใช้นี่ แล้วก็ไม่ได้ใช้ Cinematic Mode ด้วย ใช้โหมดวิดีโอธรรมดาเลย แค่ต้องทำ2ขั้นตอนนี้ให้เป็น 1. ถ่าย Log Profile ครับ โดยการเปิด ProRes Log เราก็จะได้ภาพสีตุ่นๆแบบนี้ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะเราจะเอาสีแบบนี้เนี่ยไปทำสีต่อ ซึ่งถ้าทำไม่เป็นเราจะใช้ LUT ช่วยก็ได้ หรือไปดูช่อง Banana Below กับ Jin DHR อันนั้นนี่ตัวเทพเลย 2. ใช้เลนส์คูณ1มันก็ดีแหละ แต่ผมจะชอบใช้คูณ 2 ไม่ก็คูณ 5 ไปเลยมากกว่า ก็ถ้าเทียบกับกล้องทั่วไปเราจะได้ระยะเลนส์ประมาณ 48 มิลถึง 120 มิล ไม่ต้องสนใจตัวเลขแล้วกัน เอาเป็นว่าคลิปเราจะดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ cinematic มากขึ้นครับ เนี่ยแค่นี้คอนเทนต์เราก็จะเท่มากขึ้นแล้ว คือผมเข้าใจบางคนก็อาจจะทำเป็นแล้วแหละ แต่สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็น ผมอยากให้ลอง